นี่เป็นจุดตกต่ำแรกที่ผมเจอมาในรอบ 5 ปี มันเป็นค่ำคืนที่น่าผิดหวังจริงๆ เราหวังว่าจะชนะในเกมนี้ แต่มันก็ไม่ใช่คืนของเรา เราต้องนิ่งเอาไว้และเรียนรู้จากมัน สวัสดีครับโฟนตุงสตอรี่วันนี้ขอเสนอเรื่องราวของทัพสิงโตคำรามกำลังคลำทางหาชัยชนะ คำพูดเมื่อช่วงต้นคลิปที่ผ่านมานะครับ นั่นก็คือคำพูดของแฮร์รี่เคนหลังจากที่รู้สึกผิดหวังกับการพ่ายแพ้กับฮังการีแบบยับเยินคาเวมบรี 0-4 และเป็นการพ่ายแพ้กับฮังการีทั้งไปทั้งกลับในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกอีกด้วย โดยเกมแรกครับอังกฤษบุกไปแพ้ที่ปุสกัสอารีนามา 0-1 ซึ่งนั่นคือจุดเริ่มต้นของความเน่าของทีมชาติอังกฤษในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกหนนี้ เพราะนับตั้งแต่เกมนัดประเดิมสนาม อังกฤษไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยตลอด 4 นัดที่ผ่านมา ซึ่งโอเคแล้วครับว่าอังกฤษอาจจะเจอกับงานยากเพราะอยู่ใน Group of Death ร่วมกับอิตาลีและเยอรมัน แต่การเจอกับทีมอย่างฮังการีพวกเขาเองก็ควรจะมีแต้มบ้าง หรือไม่อย่างน้อยๆพวกเขาก็ควรยิงประตูใส่ฮังการีได้บ้าง แต่ตลอด 4 นัดในรายการนี้อังกฤษยิงประตูได้แค่ลูกเดียวเท่านั้น โดยได้ประตูจากจุดโทษของแฮร์รี่เคนในเกมที่เสมอกับเยอรมัน 1-1 แต่นอกจากนั้นแล้วอังกฤษยิงใครไม่ได้เลย ในตอนนี้นะครับฮังการีเป็นทีมจ่าฝูงของกลุ่มด้วยการมี 7 แต้มจากการลงเตะไป 4 นัด ซึ่งพวกเขาได้คะแนนจากอังกฤษไปถึง 6 แต้มด้วยกัน การพ่ายแพ้ต่อฮังการีแบบสุดเละเทะแบบนี้ครับถือเป็นการพ่ายแพ้ในเวมบลีย์ที่เละเทะที่สุดในรอบ 94 ปี โดยครั้งล่าสุดครับที่อังกฤษแพ้คาบ้านเละเทะแบบนี้ต้องย้อนกลับไปในปี 1928 ซึ่งครั้งนั้นพวกเขาแพ้ต่อสกอตแลนด์ไป 1-5 จากผลงานที่สุดย่ำแย่ไม่ชนะใครได้เลยในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกแถมแพ้ฮังการีแบบย่อยยับ นั่นเลยทำให้สื่ออังกฤษโจมตีอย่างหนัก และแน่นอนครับว่าคนที่โดนวิจารณ์มากที่สุดนั่นก็คือแกเรต เซาเกตซึ่งเขาถูกแฟนบอลหลายๆคนตั้งคำถามว่าเขาจะดีพอหรือเปล่าที่จะคุมทีมชาติอังกฤษชุดนี้ สำหรับแกเรต เซาเกตนะครับเขาเข้ามาคุมทีมอังกฤษเมื่อวันที่ 27 กันยายนปี 2016 เขาคุมทีมไปแล้ว 74 นัด ชนะไป 46 เสมอ 16 แพ้ไป 12 โดยผลงานที่ผ่านมาพาอังกฤษจบอันดับที่ 4 ในศึกฟุตบอลโลกปี 2018 และล่าสุดพาอังกฤษเป็นรองแชมป์ฟุตบอลยูโร 2020 แต่ทว่าในเวลานี้ครับผลงานของทีมชาติอังกฤษกำลังเน่าแบบสุดๆ ซึ่งสาเหตุก็อาจจะมาจากการที่นักเตะหลายๆคนดูเหมือนไร้ซึ่ง passion ในการเล่นในรายการนี้ เพราะมีนักเตะมากมายที่ออกมาบ่นกับโปรแกรมรายการนี้ ยิ่งช่วงจบฤดูกาลไปแล้ว นักเตะยังต้องมาเตะแบบนี้อีก แทนที่จะได้กลับไปพักผ่อนกับครอบครัว เพื่อจะได้กลับมาฝึกซ้อมในช่วง pre-season มันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกแหละครับที่นักเตะหลายๆคนอาจจะดูขาดแรงจูงใจในรายการนี้ไป และสำหรับทีมชาติอังกฤษนะครับถ้าหากว่าพวกเขาไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ พวกเขาอาจจะต้องร่วงลงไปเล่นในลีก B ของศึกยูฟ่าเนชั่นลีกก็เป็นไปได้ โดยตอนนี้นะครับเหลือโปรแกรมอีก2นัดนั่นก็คือการออกไปเยือนอิตาลีและเล่นในบ้านพบกับเยอรมันซึ่งก็ไม่ใช่งานง่ายเลยครับสำหรับทีมชาติอังกฤษ และถ้าหากว่าพวกเขายังผลงานย่ำแย่อยู่แบบนี้มันก็อาจจะส่งผลต่อผลงานในฟุตบอลโลกที่กาตาร์ปลายปีนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน และคุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับผลงานของทีมชาติอังกฤษในยุคของเกเรต เซาเกตพวกเขาจะสามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกหนนี้ได้หรือไม่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้เลยครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของทัพสิงโตคำรามกำลังคลำทางหาชัยชนะ วันนี้ผมโฟนตุงขอลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปของช่องโฟนตุงและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ